สวัสดีครับ วันนี้เที่ยวละไมจะพาไปเที่ยวชมสกายวอล์คแห่งใหม่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ สกายวอล์คแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ บ้านท่าดีหมี อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย อยู่บริเวณแนวชายแดนไทยลาว เป็นสกายวอล์ค แห่งที่ 5 ของประเทศไทยและก็เป็นแห่งที่ 2 ของภาคอีสาน ตรงบริเวณทางขึ้นนั้นจะมีลานจอดรถ แล้วจุดขายบัตร ซึ่งต้องซื้อบัตรราคา 20 บาทสำหรับเข้าชม โดย 20 บาทนี้ ครอบคลุมถึง มีรถบริการรับส่งนักท่องเที่ยวขึ้นไปยังจุดสกายวอล์คแล้วก็ขากลับลงมาด้วย เพียง 20 บาทเท่านั้นเองครับ บัตรราคาถูกมากครับ เหมือนแจกเลยครับ
แบบนี้เลยครับ
เตรียมขึ้นสกายวอล์กกัน
นี่ทอม ไม่ได้มาด้วยนะครับ เรามาเรา ก็ชาแบบ
เส้นทางฮะเส้นทางขึ้นไปที่สกายวอล์กจะมีบริการรถรับส่ง ค่าบัตร เข้ามาเที่ยวที่นี่ต่อคนคนละ 20 บาทครับ ถูกมากมีทั้งรถรับส่งด้วย รถใหม่ๆทั้งนั้นฮะนิสสันนาวาร่าเอ้ย วันนี้ผมมากับไทรทัน นี่เลยครับ สกายวอล์คเชียงคาน สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะขึ้นเดินบนสกายวอล์กนะฮะจะต้องมาเปลี่ยนรองเท้าที่นี่ มีบริการก็คือ 30 บาทต่อคนนะฮะ นี่เลย หลังจากสวมรองเท้าเสร็จก็ พร้อมที่จะเดิน สวยครับ ถ้ามองลงไปก็อาจจะมีเสียวๆนิดนึงครับ มีเสียวนิดหน่อย นี่ครับผมว่าเป็นมุมที่สวยสุดละ เพราะตรงนี้ด้านล่างเนี่ยมันจะ เป็นประเทศลาวเลยฮะ อ๋อเดินใหม่ๆก็เสียวนะ เสียวดีเหมือนกันนะฮะ
เอาลูกไปไหน บ้านบ้าน บ้าน ถ่ายตรงนี้ให้หน่อย
นี่ครับใกล้ๆเลยฮะ
ย้อนแสงเหรอ
นี่คือ
ก็ถ่ายมาทางนี้
เป็นส่วนหนึ่งของ เมืองแก่นท้าวแขวงไชยบุรีประเทศลาวนี่ใกล้มากครับใกล้กับสกายวอล์กมากเนื่องจากว่าสกายวอล์กจะยื่น ลงมาบริเวณลำน้ำเหืองนี่คือลำน้ำเหืองที่ไหล เป็นแนวพรมแดนระหว่างไทยลาวครับ นี่คือลำแม่น้ำเหืองนะ
แม่ยืนอยู่นี่มันก็
นี่คือไทยฮะ แต่นี่คือประเทศลาวก็มีหมู่บ้านเล็กๆอยู่ตรงนี้ กับสถานที่ราชการ น่าจะประมาณสัก20 หลังคาเรือนเป็นหมู่บ้านเล็กๆตรงนี้ พอดีมาช่วงเย็นมันจะ ย้อนแสงค่อนข้างจะถ่ายลำบากนิดนึง
มาสิเทสมา
เหมือนเราห่อได้เลยมุมนี้น่ะ เหมือนลอยได้เลยค่ะ อยากได้รูปนี้เหมือนกันเดี๋ยวขอเปลี่ยน
ขากลับที่นี่มีบริการรถรับส่งด้วยฮะ ก็คือจ่าย 20 บาททั้งขึ้นทั้งลงมีรถ รับส่ง สบายใจปลอดภัยดีฮะ บริการดีมากฮะที่ Skywalk เมืองเลย